ว่าแต่แนวเฮ็ดให้เมื่อย แม่นจะตอมบ่เฮ็ดสิได้กินบ่ให้สิมาหาเลี้ยงอยู่นี่ บ่เฮ็ดสิมาหาเลี้ยงอยู่นี่เนาะ แม่นอยู่แล้วผู้มีสวนยางมีผู้กรีดยาง ถ้านั่งนับเอาแต่เงินโลด มีผู้กรีดยางให้เนาะมีผู้อัน ตัดฟาร์มให้ไปขายเอาเงินอย่างเดียว ผู้เพิ่นบ่เป็นเจ้นะ ไอ้ผู้เพิ่นเป็นเจ้นี่ลำบากลำบนนี่ บ่หาก็บ่ได้กินได้ยาตอมเลย กินและบ่กระเทียงนั่น โอ้ยเสียจิแล้วผู้เฒ่าคือบ่ขึ้นมาเนาะแนมทางมันร้อนบ่ โอ้มื้อเช้านี่ขึ้นมาอยู่ข้าวหนึ่งเอาหมกหนูมาส่ง เอาหมกหนูมาให้กิน เอานี่หมกหนูแล้วล่ะ บัดนี้จักไปทางใดมื้อนี้วันจันทร์เนาะโอ้มื้อนี้วันจันทร์เนาะ ไปหาเลาะบ้าน สิได้คั้นมาเนาะมื้อนี้เนาะ ซ่อม <laughs> ซ่อมหอม ซ่อมหอมยามใดล่ะสิได้กินนะกันยาตอม โอ้ยย่านมื้อแลงพุ่นล่ะยาตอมสิได้กินมื้ออื่นข่อยคั้นมื้อแลงมื้ออื่นได้กินได้นี่ยาตอม คั้นหอมน่ะ ซ่อมเอาใบมันมาคั้นส้มแล้วก็ใส่ คั้นก็เอาใบละ คั้นมื้อแลงกับมื้ออื่นได้กินมัน นั่งซ่อมอยู่นี่ล่ะผู้เดียว โอ้ยมีแต่ใบใหญ่ๆ หอมเขาเจ้าหลายหลาย เขาเจ้าปลูกเป็นทุ่งเป็นไร่เป็นนาเป็นทุ่ง เกี่ยวข้าวแล้วก็เจ้าปลูก กำลังเป็นดอกดอกก็ได้มากอยู่ เอามามัดขายมาละ10 มามัดขายมัดละ10ละ10แม่ค้าเนาะไปจั่งใดก็หาแต่แนวมาขาย ไปจั่งมุกก็ได้มันเผามาขายยาตำ <laughs> ไปจั่งมุกไปท่าพนมมันได้มันเผามาขายได้ ไปจั่งศรีสะเกษได้หอมได้มาขายบัดนี้เอา ชีวิตแม่ขายมันก็ส่ำนี้ล่ะยาตอม บ่พอสิรวยดอกพอจะได้กิน หนาวบ่ยายตอมอยู่บ้านหนาวบ่ จนบ่ายแล้วก็ยังหนาวอยู่ จนบ่ายแล้วยังหนาวอยู่คือเก่า หัวใหญ่แค่หอมบัวนี่ยายตอม หัวใหญ่ใหญ่ มันจะหัวใหญ่ๆ